ป้าเจ้าเขาให้มา เมื่อกูจับลงแล้วให้มา ตามใจองค์ไหนให้มา ไม่มาไม่ได้วันนี้ให้มาให้มาลูก ไอ้แก้วเอากันเต้ย ไอ้แก้วแหมไปหมดแล้ว ไอ้แก้ว มึงออกมาเดี๋ยวสิ ไปเดี๋ยวมึงกูกี่ผ่านตะเกียงดูราแล้ว ที่จะกินดูมาแต่ไหนก็ได้ กูมาแต่ไหน สวัสดีกับปนาฐาน กูมาแต่ไหน เปลี่ยนตมันตรามันแต่ มือยินตมันตรากันมันจิตบอ ยันตังปรันตรนิบลกดากกันดิกดาจันมันตรานินจิตบออันตรมันตระตรึกบานตร เฮ้ย กูตามมาโตกพี่กับเบนนี่ตาม มาแต่น้อยจะปรองก็เอว บินจินันจะปรองก็เอวจะปรุงก็เอวหามันเจ้าปิวก็อง มาใครดูนะ ไปแล้วว่าป้านะกู ให้เจ้ามาพบดีเป็น เว้ย ปินตนามันมือจีนมันตรากะเลจีนบอลำตราจีนมันตรงปนแต่ เล่นไทยไม่ได้เปล่า ไม่ปั่นปลื้อละพี่นี่กูแล โอ้ แม่เอ้ย จูมากระใจละโลกเอ้ย ไฮ มึงเจอเปลือโลกไอ้ต้อง แต่แกตึงยาไม่จับพี่นี่กูแล น้องไม่ใช่มานี่กับเดมาพบกองเดียวแล้ว มานี่ก่อนน้อง
อะไรจ้ะพี่ทอง
มาเด้
ว้ายตายแล้ว
กูตายนานเลยนี่ ไม่จะมันหวานไม่จะมันนั่น ตกใจเด้
ช่วย ช่วย ว่าย อยากมีเธอเป็นแควน อยากเดินควงแขน
ลูกควงแขนพระหัวโดกปิด
อยากเดินควงลูก
น้องไปพงตะตนอันนี้ปี้ลงตะตน มาแต่น้อย อันนู้นก็อยู่แกรมมี่ตันอยู่เลย
โคม่า
ไปได้นะอยู่โคม่า แม่เอ้ย นี่แหละจูมาแล้วหรอกตามได้แค่ตามปล่อยบอกเป้ แต่ไม่มาเหล็กมือไม่ออก กูปวดได้ตามมันมาออกแล้วตามไร พี่ก็จะลาดกันนะเตียนอยู่กับป้า พี่ไม่จะลาดสุดได้สมัยนี้ เขาบนเจ้าตีเจ้าตั้งเว้นลงอบตทีหนึ่ง10 คนบนตั้ง10เจ้าเลยบนองค์เดียวกันพี่ทำได้ยังไงนะ ทำได้กินในองค์มันลงน้อย มันลงบุญนั่นได้กินอยู่แล้วจริง
ทีนี้จูมาแล้วจูเอาไรอะลูกคือลูกต้องการอยากจะได้ยาไปทูลถวายดวงราชินีจ้ะ พ่อผีมีไหมล่ะ
ไอ้นี่กล้องนี่เป็นกล้องที่เราเฝ้ามานานวันนานปีเลยลูกนี่คือภารกิจที่เราต้องทำกล้องนี้ไม่ใช่กล้องธรรมดาลูกก็เรียกว่าเป็นกล้องวิเศษหรือกล้องครั้งให้เธอนำกล้องดีนี้เพื่อจะไปทูลถวายต่อองค์ราชา หลังจากที่ได้ดีแล้วอย่าลืมอุทิศส่วนกุศล นะหมายพอมั้ง ขอให้นายกจอยไปทำบุญเลย จอยเห็นว่าอุทิศ ไม่ เจ้าเปรต ก็ตันไอ้ป้อมจัดการตรงนี้นะแล้วขอบคุณพี่ไปจากทุ่งแต่ได้หมอบย้ายเรา ไม่รวยตอบเต็นเลยพี่นะ ไปได้โลกจง
ดีค่ะ แต่ลูกจะขอลาผี ไม่ได้อยากว่าหม้อนี้จะไปทูลถวายดวงราชินีลูกลาจ้า ไปเร็ว
ก็
โยกเพื่อนเดียว
จอย
กราดพี่ ใช่แม่เอ้ย จะลบไม้ต่อเดียว
โอ้
เคยไม่ลบต่างกันคุยปล่อยรถ
เกิดปล่อยเขาซื้อ
ใช่
ปล่อยจริงจนตายนั่นนะ
ใต้ด้านเลยหลง
ผู้เล่นตาย
อย่าปแอบ
โอ้ อย่าบอกแอบ จอย
เอฟโกอยู่ที่โกอูบงละ
อ๋อ คำจำตายอยู่เนี่ยนะ อย่าบอกว่าโอ้ก็กะบอกพอไปเหยียบเล็บ เกลื่อนกันพี่นี่ เอ้ย เมื่อก่อนพี่เคยรุ่งเรือง
เราแต่เด็กโยบายลง อีไทยได้แล้วมาเจอกว้าวยาย
ว่านอน
ครับกว้าวนั่นแหละ เราต่อได้ลบบ้านลบเมืองสักที
แล้วพี่นี่ลงนรกกว่าขึ้นวันนะครับที่ว่าตายเนี่ย ฮะ
กูนิ่มลำบากหรอกนะ ก็บอกว่าไอ้เล่คนทำดีทำชั่วโร
โอ้ต้องมันผมแล่ตรงไหน
เล่แต่ผม คนทำผมยิกกันจะแดงว่าต้อง คือขึ้นมาจากนรก
โอ้ ขึ้นมาจากนรก
ไม่ว่าคนเตียวหัวยิกนี่รุ่นมาจะลงมาจากบนวัน
โอ้ ลงมาจาก
วันตกใจ ลงมาล้มโตหัวยิกหมด
โอ้ นี่
เออ
พอสักทีก็ลาวแควทำนวอิน ทำอินได้กันเนาะทำอินสมมุติเอาละ สักทีก็ลาวแควทำวอิน เดเดคืออิน แควจะทำอิน แต่อินเดแล้วมันแยก อะไรนี่นะคืออิน เดเดแล้วมันแยก แก้วทำหินแยก ทองทำหินย้อย ทองทำหินย้อย ในบนพลูหินย้อยนี่ละหินย้อย หินย้อยหินย้อยหินแยกหินย้อยหินแยกมาทำหินย้อยข้าวหินแยกตะนอง โอ้ลอยกันแล้วรับกันนะลูกกู พอทำหินย้อยข้าวหินแยกมาทำหินแยกข้าวหินย้อย สักทีคนแล้วโทษทำเฮรา โทษทำเฮรา บ้านเราเรียกเค เดเดทัวเค นี่คือทัวเค เคไม้ละว่าทอง เคไม้ละแต่ทอง อาจารย์แล้วคู่เค ทองคือเค เดเดห้างเค โรเชกละไม่โท อันนี้คือห้างเค มึงเหมือนภาพน้ำ ภาพน้ำจะไม่โต อาจารย์แล้วภาพน้ำ โตคือภาพน้ำ เดใบภาพน้ำ ก้าวมาแล้วกูควัน จัดเมมแล้วกูแทง กูควันกูแทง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  ออกแล้วกลับจับความและมาถึงนาคน้อย แม่เออนาคน้อย ลองลอยในควังและประคงขาไม่อยู่แล้วกู เหยียดแม่หมากนี่ ไปโอ้ โยไม่ได้แล้วนาคน้อยลอยไปแล้ว ลอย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 ลมแก้วตากลมลอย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 วาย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 ลอยลอยเหยียดแม่บากันแล้วแก เหยียดแม่นึกไรไม่ออกก็ลอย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  ลาลาลา ศิลปินจริงไงแกว่าป้าร้อยมึงเหยียดแม่โอ้ยอย่าด่ากันนะ กูนี่ศิลปินกูได้หมดดิเกป้าก็กูได้ นี่เกป้าก็หวกอย่ายี่โย่ไอ้ตองแต่เล็ก ซุยคนใจได้หกอย่ายี่ คือโรงกวนไม้กูยิงนะกูเป็นอย่ายี่กูใจวิกของ มึงเป็นลิเก เออแกเป็นลิเกกูเป็นละ หาบังเองตัวเดียวกูเป็นแกกแดง ในลองเล่ที่ลิเกภาษาติดวันนี้ก็ลงช่อง YouTube แหล่นั่งเบิ้ลต้องแหล่ครับ โอ้ปีตายโอ่งแล้วเนี่ยกูมึงอยากเทียบเอง ซอยขี้เดือนแล้วเดี๋ยวยุดเปรตอยู่นี่ เนี่ยเก็บรุ่นตกได้รุ่นน้อยเลยแล้ว ชมเมื่อลอยช่างกันหัวนั่งกะวง อะไรเว้ย บังเออบังเออนั่งกะวงนวลน้องจะแต่งแต่ตัวยายี
งามแรงนะงามแรงแล้วน้องงามแรงละงามแรงแล้วน้องผู้เตรวมองละพี่ต้องพาไปพาไป เดี๋ยวพี่ต้องพาไป
หยิบแป้งมาทาและหยิบผ้ามาเช็ดแล้วนี่โอ้อย่าเช็ดซะแล้ว หยิบแป้งมาทาหยิบผ้ามาเช็ด เช็ดไม่เช็ดเจ้าเดินตูดเพิ่น
งามแรงละงามแรงแล้วน้อง
ร้อยเลย เช็ดเช็ด
งามแรงน้องงามแรงแล้วน้องผู้เตรวมองดูพี่ต้องพาไปพาไป เดี๋ยวพี่ต้องพาไป
โอ้แต่งตัวเสร็จกับเจ้าออกนอกห้อง บังเออบังเออออกนอกห้องแลหน้านวลน้องนวลน้องยายี
งามแรงน้องงามแรงแล้วน้องงามแรงน้องงามแรงแล้วน้องผู้เตรวมองดูพี่ต้องพาไปพาไป
เอาสวยจังเลย
ดูพี่ต้องพาไป
อาบังยืนมองแต่มองน้องยายี บังยืนมองน้องยายีจะพาอยู่อีไปลงเรือเฟอร์รี่
สายังละบาเบตาสายังละบังเบตาโอยอดกะลายาเบตาตายังตายัง ดูเบตาตายัง
ก่อนจะลงเรือกะลาน้องลาผีละนี่ ก่อนจะลงเรือลาน้องลาพี่ลาพี่น้องมู่ซ่องไปก่อนเลยนะ
ลาเดียลาเดียตาน้องลาเดียลาลาเดียตาน้องผู้เตรมองดูพี่ต้องพาไปพาไป พี่ต้องพาไป
พ่อบอกน้องเกมบักเก่งเคยกินร้อยน้องนะ ขอบอกน้องเกมแกงไก่กินเลยดีไม่น้อยก็ขอสักทุ่งใหญ่
ขอเทียละขอเทียละน้องขอเทียละขอเทียละน้องผู้เตรมองละพี่ต้องพาไปพาไป
ขอแกงแล้วเว้ย
พี่ต้องพาไป
จูงมือยายีลงเรือเฟอร์รี่น้องนะ จูงมือยายีลงเรือเฟอร์รี่จะพาคนดีไปเที่ยวเกาะสมุย
สายังละบาเบตาสายังโดบังเบตายอดกัลยาเบตาสายังสายัง ว่าเบตาสายัง
ยายีจะไปกับอาบังนั่นแหละพี่เอ๋ย ยายีจะไปกับอาบังแต่ห่วงเจ้าทั้งคนต่างหลังละมองไปไม่ได้
ลาเทียกลาเทียแต่น้อง
อย่าห่วงไว้ใครเลย
ลาเทีย ลาเทียแต่น้องผู้เตรมองดูเบต้องพาไปพาไป
ห่วงพ่อห่วงแม่ไม่เกือ
เบต้องพาไป
ยกคอเสนาเพื่อนกองอาบัง เสนาเสนาเพื่อนกองอาบัง ใจบุตรเงียบหมดนั่น นี่เป็นพลื้อลูกคนไร ยกโกเตนาเพื่อนกองอาบังจะพารอยช่างไปลงเรือเฟอรี่ฮาเลลังเลลาลาลังฮาเลลาเลลาลาลังอาลงเรือปลังอะไรเรือเตอดีน้อยน้อยตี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 ตับตายตามมาวิ่งกันดอยมือ จานเปรตกัน กินข้าวน้อยตกลงไปพึ่งวัดไป เมื่อใช้คิววิวทองแก้วหน้าต้องพึ่งวัด เราเดินตัดป่าไม้ดังที่ไม่ปรารถนา หันมาเรียกแกกับโทษช่องเพื่อนยาและบาปหน้าเดินลัด จงไปวัดพระมุนี จงไปวัดพระมุนี